นี่ครับตัวอีปุ่มนะครับ หรือลูกกบภูเขาครับ หอมนะครับ อันนี้ก็ ตัวโตอยู่เหมือนกันนะครับนี่ครับ ก็ตัว อ้วนๆนะครับ ตัวโตน่าจะเกือบๆเท่าๆนิ้วก้อยนะครับ อันนี้ก็ ตัวโตอยู่เหมือนกันนะครับนี่ครับ ก็ตัว อ้วนๆนะครับ ตัวโตน่าจะเกือบๆเท่าๆนิ้วก้อย นี่ครับตัวอีปุ่มนะครับ หรือลูกกบภูเขาครับ นี่ก็เป็นอีปุ่มนะครับ หรือว่าลูกกบภูเขานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ หอมนะครับ อันนี้ก็ ตัวโตอยู่เหมือนกันนะครับนี่ครับ ก็ตัว อ้วนๆนะครับ ตัวโตน่าจะเกือบๆเท่าๆนิ้วก้อย โตแล้วนะครับนี่จะ น่าจะเท่า เกือบนิ้วโป้งมือของเรานะครับนี่ครับ เป็นตัวอีปุ่มนะครับ ซึ่งยังหลงเหลืออยู่นะครับ นี่ก็เป็นอีปุ่มนะครับ หรือว่าลูกกบภูเขานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ไปแล้วนะครับ ก็หอยหอมนี่ก็ส่วนมากก็ชาวบ้านก็จะเอาไปทำ แกงนะครับ ก็ห่อหมกแล้วผัดนะครับ ทำได้หลายเมนู ก็จะอาศัยอยู่ในน้ำนะครับ หากินพวกเศษใบไม้เศษหญ้าครับ เศษพืชเป็นอาหารนะครับ หอมนะครับ อันนี้ก็ ตัวโตอยู่เหมือนกันนะครับนี่ครับ ก็ตัว อ้วนๆนะครับ ตัวโตน่าจะเกือบๆเท่าๆนิ้วก้อย อาศัยอยู่ตาม บกนะครับ ตามบริเวณริมห้วยนะครับ ในป่านะครับ นี่ก็เป็นลูกอีปุ่มนะครับ หรือลูกกบภูเขานะครับ นี่ก็เป็นหอยนะครับ หอยตามลำธารนะครับ หรือตามใน ลำห้วยในหุบเขานะครับ ซึ่งชาวบ้านที่นี่เขาจะเรียกกันว่าหอยหอมนูนะครับ หอยหอม ตามลำธารนะครับ ก็มีรสชาติดีนะครับ กินก็จะมีกลิ่นหอมนิดๆนะครับ นี่ครับตัวอีปุ่มครับ หรือลูกกบภูเขาครับ นี่ครับตัวอีปุ่มครับ หรือลูกกบภูเขาครับ นี่ครับตัวอีปุ่มครับ หรือลูกกบภูเขาครับ หอมนะครับ อันนี้ก็ ตัวโตอยู่เหมือนกันนะครับนี่ครับ ก็ตัว อ้วนๆนะครับ ตัวโตน่าจะเกือบๆเท่าๆนิ้วก้อย เมนูนะครับ หอยหอม ตามลำธารนะครับ ก็มีรสชาติดีนะครับ กินก็จะมีกลิ่นหอมนิดๆนะครับ แล้วนะครับ ก็หอยหอมนี่ก็ส่วนมากก็ชาวบ้านก็จะเอาไปทำ แกงนะครับ ก็ห่อหมกแล้วผัดนะครับ ทำได้หลายเมนูแล้วนะครับ ก็หอยหอมนี่ก็ส่วนมากก็ชาวบ้านก็จะเอาไปทำ แกงนะครับ ก็ห่อหมกแล้วผัดนะครับ ทำได้หลายเมนู นี่ก็เป็นอีปุ่มนะครับ หรือว่าลูกกบภูเขานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ จะอาศัยอยู่ในน้ำนะครับ หากินพวกเศษใบไม้เศษหญ้าครับ เศษพืชเป็นอาหารนะครับ นี่ก็เป็นอีปุ่มนะครับ หรือว่าลูกกบภูเขานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เมนูนะครับ หอยหอม ตามลำธารนะครับ ก็มีรสชาติดีนะครับ กินก็จะมีกลิ่นหอมนิดๆนะครับ ไปแล้วนะครับ ก็หอยหอมนี่ก็ส่วนมากก็ชาวบ้านก็จะเอาไปทำ แกงนะครับ ก็ห่อหมกแล้วผัดนะครับ ทำได้หลายเมนู นี่ก็เป็นอีปุ่มนะครับ หรือว่าลูกกบภูเขานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ อาศัยอยู่ตาม บกนะครับ ตามบริเวณริมห้วยนะครับ ในป่านะครับ นี่ก็เป็นลูกอีปุ่มนะครับ หรือลูกกบภูเขานะครับ อาศัยอยู่ตาม บกนะครับ ตามบริเวณริมห้วยนะครับ ในป่านะครับ นี่ก็เป็นลูกอีปุ่มนะครับ หรือลูกกบภูเขานะครับ โตแล้วนะครับ นี่จะ น่าจะเท่า เกือบนิ้วโป้งมือของเรานะครับ นี่ครับ เป็นตัวอีปุ่มนะครับ ซึ่งยังหลงเหลืออยู่นะครับ หอมนะครับ อันนี้ก็ ตัวโตอยู่เหมือนกันนะครับนี่ครับ ก็ตัว อ้วนๆนะครับ ตัวโตน่าจะเกือบๆเท่าๆนิ้วก้อย นี่ก็เป็นหอยนะครับ หอยตามลำธารนะครับ หรือตามใน ลำห้วยในหุบเขานะครับ ซึ่งชาวบ้านที่นี่เขาจะเรียกกันว่าหอยหอม นี่ครับ ตัวอีปุ่มนะครับ หรือลูกกบภูเขาครับ นี่ครับ ตัวอีปุ่มนะครับ หรือลูกกบภูเขาครับ นี่ครับ ตัวอีปุ่มนะครับ หรือลูกกบภูเขาครับ นี่ก็เป็นอีปุ่มนะครับ หรือว่าลูกกบภูเขานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ นี่ครับตัวอีปุ่มนะครับ หรือลูกกบภูเขาครับ โตแล้วนะครับนี่จะ น่าจะเท่า เกือบนิ้วโป้งมือของเรานะครับนี่ครับ เป็นตัวอีปุ่มนะครับ ซึ่งยังหลงเหลืออยู่นะครับ